สวัสดีครับ ป้อแม่ปี้น้องครับ อยู่กับช็อตเด็ดบ้านเราเหมือนเดิมเหมือนเคยนะครับ นะครับ วันนี้ผมปาป้อแม่ปี้น้องมาลงแปลงพริกตี้ปลูกในแปลงนาของผมนะครับ สวนพริกปลูกในแปลงนาของผมนะครับ ครับ วันนี้ผมปาป้อแม่ปี้น้องมาผ่อวิธีก๋านหื้อน้ำสวนพริกของผมนะครับ ก๋านหื้อน้ำสวนพริกตี้ปลูกในแปลงนานะครับ ผมจะเอาน้ำจากลำคลองมานะครับ นี่ครับ เอาใส่เป๋นแปลงนา แปลงนา แล้วก็หื้อท่วมหลังแปลงเลยนะครับ นี่ครับ หื้อท่วมหลังแปลงจี้เลยนะครับ ท่วมหลังแปลงเป๋นไฮ่ เป๋นไฮ่ เป๋นไฮ่ เป๋นไฮ่นาไปเลยนะครับ นี่ครับ น้ำจากลำคลองครับ หลังจากนั้นก็ระบายครับ ระบายลงไฮ่ตี้สองครับ แปลงตี้สองเลยนะครับ นี่ครับ ตี้สอง ตี้สาม ตี้สี่ แล้วไปเลยนะครับ แปลงเรื่อยๆ ไปเลยครับ นี่ครับ ตั้งแต่ปู๊นมานะครับ หื้อจี้ครับ ง่ายๆ ครับ ป้อแม่ปี้น้องตี้บ่มีน้ำในลำคลองก็มีสระน้ำก็สูบขึ้นมาได้นะครับ นี่ครับ ผมจะหื้อจี้เลยนะครับ ป้อแม่ปี้น้องครับ นี่พริกนี่เป๋นรุ่นตี้สามครับ อายุได้เดือนกว่าๆ ครับ ก็หื้อน้ำพร้อมๆ กั๋นไปเลยนะครับ วันนี้หื้อน้ำตึง 6 ไร่เลยนะครับ ปู๊นเป๋นรุ่นตี้สี่ครับ ก็หื้อน้ำไปแล้วนะครับ นี่รุ่นตี้สองครับ หื้อน้ำไปแล้วนะครับ รุ่นแรกก็หื้อน้ำไปแล้วนะครับ นี่ครับ ขอบคุณครับ ก่ำลังจะเก็บพริกหนุ่มเขียวซีอาน 113 กั๋นอยู่นะครับ นะครับ วันนี้ก็ปาป้อแม่ปี้น้องมาผ่อวิธีหื้อน้ำสวนพริกตี้ปลูกในนาข้าวของผมนะครับ หื้อจี้ครับ ป้อแม่ปี้น้องครับ บ่ยากครับ ก็เป๋นแหมวิธีนึ่งนะครับ ตี้ป้อแม่ปี้น้องจะได้นำไปประยุกต์กับแปลงของป้อแม่ปี้น้องนะครับ ผมก็ทำจี้ทุกปี๋นะครับ ปี๋ใดบ่มีน้ำผมก็จะใจ๊เทปน้ำปุ้ง ในก๋านหื้อน้ำแปลงพริกนะครับ นี่ครับ ผมก็ต่อแป๊บไว้รอเลยนะครับ ต่อแป๊บไว้รอเลย เวลาน้ำจากลำคลองแห้งนะครับ ผมก็จะหื้อน้ำในสวนพริกของผม โดยใจ๊เทปน้ำพุ่งนะครับ ปี๋แล้วใจ๊เทปน้ำปุ้งทั้งปี๋เลยนะครับ ทั้งฤดูก๋านปลูกพริกเลยนะครับ เพราะว่าน้ำลำคลองบ่มีครับ แต่ปี๋นี้น้ำลำคลองมีนักครับ เฮาก็ใจ๊น้ำลำคลองเข้าอีกก่อนนะครับ ถ้าบ่มีน้ำในลำคลอง ผมก็จะใจ๊เทปน้ำปุ้งในก๋านหื้อน้ำแปลงพริกของผมครับ ตึง 6 ไร่นี่นะครับ ครับ แปลงนี้ท่วมแล้วนะครับ ท่วมเรียบร้อยแล้ว หลังจากท่วมหลังแปลงจี้นะครับ ท่วมหลังแปลงหมด เฮาก็ระบายไปไฮ่ตี้สองครับ ไฮ่นาตี้สองครับ ระบายไปนะครับ นี่ก็ท่วมแล้วนะครับ ท่วมแล้วเฮาก็ระบายไปไฮ่ต่อไปเลยนะครับ บ่ยากครับ วิธีหื้อน้ำแปลงพริกตี้ปลูกในนาข้าวครับ ถ้ามีน้ำจี้นะครับ ป้อแม่ปี้น้องก็สามารถเอาไปเป๋น เป็นแนวประยุกต์กับ แปลงพริกของพ่อแม่พี่น้องได้นะครับที่ปลูกในนาข้าวจีนะครับ นี่ไปได้ข้างหน้าเรียบร้อยแล้วนะครับ วันนี้ก็จะเป็น ให้นาสุดท้ายแล้วครับ ในรอบ ในวันนี้นะครับ6 ไร่ครับให้ทั้งหมดเลยนะครับวันนี้ครับพ่อแม่พี่น้องครับ นะครับคลิปนี้ขอบคุณพ่อแม่พี่น้องทุกคนนะครับเดี๋ยวคอยติดตามคลิปของผมนะครับจะได้ก็อย่าลืมกด Subscribe กดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งผมจุดครับประกาศที่ไหมครับขอบคุณครับ